สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ YouTube Thumbnail ครับ หรือว่าหน้าปกคลิป YouTube นั่นเองนะครับ ตัวผมเองเนี่ยในคลิปแรกๆเราก็ทำด้วย Photoshop ทั้งหมดนะฮะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยผมเจอเครื่องมือหนึ่งฮะที่ทำหน้าปก YouTube Thumbnail แบบว่า 2 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องคิดดีไซน์เองด้วยนะครับ มีเทมเพลตให้เราเลือกเนี่ยเยอะแยะมากมายครับจะเป็นเจ้าไหนเป็นไปได้เลยครับ ก็คือเว็บไซต์ชื่อว่า canva.com นั่นเองนะครับ จะทำอย่างไรมาดูด้วยกันเลยครับ อันดับแรกนะครับก็มาที่เว็บไซต์ canva.com นะครับ canva.com นะครับ จากนั้นก็เริ่มจากพิมพ์เลยครับว่า YouTube นะครับมันก็จะขึ้นมาเต็มเลยนะฮะก็มาที่ YouTube Thumbnail นะครับ กดคลิกเข้าไปเลยครับ มีเทมเพลตให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆชอบเทมเพลตธีมประมาณไหนอย่างไรนะครับ ก็เลือกที่ชอบได้เลยนะฮะ สมมติว่าชอบตัวนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ โอเคครับ จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนรูปเปลี่ยนตัวอักษรที่เราต้องการได้เลยนะครับ ผมจะเริ่มจากเปลี่ยนรูปก่อนแล้วกันนะครับ ก็มาที่อัปโหลดนะครับ ก็ให้อัปโหลดรูปของตัวเองเข้ามานะครับ ก็กด upload media นะ แล้วก็เลือก device เลือกภาพในเครื่องเรานะครับ สมมติผมอัปโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต้องการรูปไหนผมก็คลิกเมาส์ไปที่รูปนั้นนะครับ แล้วก็ drag รูปเข้าไปเลยครับ นะฮะแล้วก็เราสามารถที่จะไปปล่อยรูปเนี่ยอยู่ในช่องรูปเดิมได้แบบนี้นะฮะ ปุ๊บ จะได้รูปแบบนี้เลยนะฮะแล้วถ้าต้องการขยับนะครับ มันจะมีขยับ2แบบนะ1ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าขยับเนี่ยมันก็จะเป็นขยับตัววงกลมนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเรา double click เข้าไปนะครับ มันเป็นเหมือนเป็นแมสอยู่นะฮะเป็นเจาะรูดูอยู่นะแล้วก็สามารถขยับภาพข้างในได้นะครับ จากนั้นเราก็คลิกออกมานะครับ นะฮะจากนั้นเราจะปรับแต่งอะไรต่อครับ ปรับแต่งตัวอักษรนะครับ ก็อาจจะเป็น EP นะครับ EP 100 นะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นสอนเรื่อง สอนทำ YouTube Thumbnail นะครับ ปรับสีก็ได้นะครับ ปรับสีได้เลยนะครับ เป็นสีนี้ก็ได้นะฮะ ตัวหนังสือเล็กลงนิดนึงก็ลดได้เลยง่ายๆนะครับ โอเค Like and Subscribe ครับ เราสามารถใส่พวกไอคอนนะครับ พวกไอคอนอย่างเช่น Facebook YouTube IG ได้เลยนะครับ ก็ไปที่หัวข้อ Element นะฮะ ก็จะมีพวกภาพกราฟิกที่เราต้องการนะครับ แต่ถ้าหากว่าผมใช้บ่อยจะขึ้นมาตรงนี้เลยนะฮะแต่ถ้าไม่เคยใช้เนี่ยเราก็ นะฮะเลือกเข้าไปค้นหาได้นะครับ อย่างเช่นเนี่ย YouTube ไอคอนนะฮะ ปุ๊บ เนี่ยมาแล้วนะครับก็เลือกได้เลยนะครับเนาะเราต้องการตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากมาเลยปุ๊บมาแล้ว ง่ายไหมเอ่ยนะฮะ แล้วก็ ลากเลยนะครับ ขยับได้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยมาเรียบร้อยแล้วนะ เปลี่ยนเป็น อาจารย์ตุ๋ยก็ได้นะครับ อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับง่ายไหมฮะแล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ นะก็กดดาวน์โหลดก็เป็นอันว่าได้ภาพ thumbnail ไปใช้เลยนะครับง่ายไหมฮะโอ้โห ต่อมาครับยังมีทีเด็ดอีกเรื่องหนึ่งครับถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยทำหลาย channel สมมติว่าไปทำในตัว Facebook ด้วยนะครับแล้ววิดีโอของเพื่อนๆเนี่ยมันไม่ใช่ 16:9 คือไอ้เจ้า thumbnail ตัวนี้มันเป็นไซส์แบบ 16:9 แต่ถ้าบางทีเราอัดคลิปลงใน Facebook เนี่ยเราอาจจะอยากได้ภาพวิดีโอแนวตั้งที่นิยมอาจจะเป็น 4:5 นะครับ 4:5 เนี่ยเราก็สามารถที่จะ resize เจ้าตัว thumbnail เนี่ยเป็นแบบ 4:5 ได้เลยไม่ต้องแบบ ไปทำใหม่นะครับมาดูกันว่าทำอย่างไรนะฮะ ก็ไปกดที่ Resize นะครับอันนี้ต้องเป็นตัว Pro เท่านั้นนะครับนะใครยังไม่สมัคร Pro ก็แนะนำให้ลองสมัครดูนะครับก็ผมว่าคุ้มค่านะครับถ้าหากว่าใครใช้บ่อยๆนะครับกด Resize ครับตรงนี้ นะฮะแล้วก็เปลี่ยนไซส์เลยนะฮะถ้าหากว่าเป็นวิดีโอ 4:5 นะครับขนาดที่แนะนำก็คือ 1080 นะครับคูณ 1350 นะครับ แล้วก็กด Copy and Resize มันก็จะเซฟออกมาเป็นไฟล์ใหม่แต่ถ้าหากจะ Resize เลยก็กด Resize เลยก็ได้นะครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับเป็นไงฮะง่ายไหมฮะ เราสามารถขยับอีกนิดๆหน่อยๆนะฮะให้มันเหมาะสมนะฮะ ปึ๊บนะครับฟอนต์ก็อาจจะใหญ่ขึ้นสักหน่อยนะฮะฟอนต์ใหญ่ขึ้นสักหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ ใหญ่ขึ้น อาจจะเป็นอย่างนี้ ผมทำเร็วๆให้ดูนะฮะ นี่ครับเสร็จแล้วครับเราทำเป็นแบบภาพ cover วิดีโอ 4:5 เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่แนะนำให้มันไปอยู่ข้างบนกับข้างล่างนะเพราะว่าใน Facebook เนี่ยเวลาเราอยู่ในฟีดเนี่ยมันจะขึ้นแบบ 4:5 แต่พอไปอยู่ในพวกแท็บเพราะว่าวิดีโอนะฮะมันก็จะใช้เป็น 16:9 อยู่ดีนะครับยังไงก็ ทำให้อยู่ตรงกลางแบบนี้ไว้ก่อนเนี่ยก็จะโอเคนะดูได้ทุกไซส์นะครับวิธีนี้ก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีภาพ thumbnail ของทั้ง YouTube ของทั้ง Facebook แบบหลากหลายไซส์เพียงแค่ไม่กี่คลิกเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆง่ายไหมฮะโอ้โหง่ายกว่าเดิมเยอะเลยเนาะเพราะว่าไม่ต้องคิดตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะแล้วก็แถมยังแบบเครื่องไม้เครื่องมือมันก็เรียกได้ว่าก็ใช้งานง่ายนะฮะถ้าหากว่าใครแบบแหมไม่ได้อยาก customize เยอะๆจริงๆนะฮะวิธีใช้เว็บไซต์ canva.com เนี่ยก็ง่ายจริงๆนะฮะแล้วถ้าหากว่าใครติดใจเนี่ยก็สมัครแบบโปรแบบผมก็ได้นะฮะเพราะว่าจะมีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยก็ครบถ้วนเลยนะฮะช็อตเด็ดก็ตรงที่เราเปลี่ยนไซส์นะฮะของ YouTube Thumbnail เนี่ยเปลี่ยนเป็นวิดีโอ 4:5 ในช่องของ Facebook ก็ได้แบบรวดเร็วเลยนะฮะไม่ต้องไปรื้อใหม่นะฮะถ้าหากว่าทำใน Photoshop เนี่ยบางทีจะปรับไซส์อะไรแบบนี้นะฮะก็ค่อนข้างจะใช้เวลานะครับโอเควันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปความรู้แบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมเหมือนเดิมครับกด subscribe นะฮะและกดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะถ้าหากเพื่อนๆอยู่ใน Facebook นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด see first ไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ